รถโอนห้ามโดนปูโป้มไอ้เหี้ย
ไปเอ็มไปเอ็มไปเอ็มไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยมันไปไม่ได้ แม่งพอมีสองคนแล้วแม่งไอ้นี่แม่งหน่วง
ไปเลยเอ็ม กูรู้มึงทำได้
มันไปไม่ได้ มันตีดไอ้ มึงอย่ามา ขึ้นตอนกูขับดิวะ ชนแม่งตูม <laughs>
กูแค่นั่งกูก็ตาย
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งนั่งก็ตายแล้วไอ้เหี้ย รถแม่งปกเปียกว่ะไปเลยไอ้เหี้ยไป
ไป ไปเลยไปเลยไปเลย
วัน <laughs> อ๋อนอ๋อน
มา
อ๋อน
กูไปแล้วกูไปแล้ว
อ๋อน เฮ้ยไม่ตายเหรอ กูลองไปหา อ๋อน <laughs>